ตกลงกันได้บ้างไม่ได้บ้าง
อ่า
เนาะก็อยากให้รับหมดค่ะเด็กสองขวบกว่าเนาะมันก็จะมีข้อจำกัดประมาณนึงแหละก็บางทีก็มีติวไว้บ้างอะไรบ้าง เออ
จริงเรา
เกรงใจน้อง
อันดับหนึ่งของไทยตอนนี้ก็ไม่แพ้อาบิเกลเหมือนกัน
เห็นบอกว่ามีพรีเซนเตอร์อีกเห
ล่ะคะ
ไม่เหนื่อยนะ
รอคะแม่ ไอพีเกกำลังจะมีพรีเซนเตอร์ตัวใหม่เหรอ
เซนเตอร์อีก
อ
คะ
ใช่ค่ะเสร็จ
๋อ คือจริงๆก็มีคุยกันมาเรื่อยๆค่ะเพียงแต่ว่าเออ ตกลงกันได้บ้างไม่ได้บ้าง
อ่ามันยังไงครับพี่ชม
งั้นงั้นแสดงว่ามีคนเสนอมาเยอะ
ที่บอกว่า ตกลงได้บ้างไม่ได้บ้างก็คือ
มันก็มีเรื่องเงื่อนไขเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ว่าจริงๆก็เนาะก็อยากให้รับหมดค่ะอยากให้รับหมดจริงๆคุณแม่ก็อยากให้รับหมด
วิ วิธีการรับยังไงชมจะคัดดูยังไงว่ามันให้เหมาะกับน้องหรือว่าอะไรยังไง
ก็เด็กสองขวบกว่าเนาะมันก็จะมีข้อจำกัดประมาณนึงแหละว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้อะไร
อันอันที่ไม่ได้เลยคืออะไรคะพี่ชมที่แบบยังไงก็ไม่ได้แหละชม
ดึกค่ะ
อ๋องานดึก
หรืองานดึก
ค่ะดึกจะไม่ได้ค่ะ
เพราะเด็กเพราะเด็กจะง่วงแล้วไง
เด็กจะหมด energy
ใช่แล้วก็จะไม่ค่อยน่ารักแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบ
อ่า
อาจจะแบบไม่เป็นประทับใจ คุณลูกค้า
แต่ว่าแต่ว่าอบิเกลก็คือแบบว่า ไม่ว่าจะใครก็ที่แบบรู้จักไม่รู้จักโปรยยิ้มธุรกิจให้เขาตลอด
ก็บางทีก็มีติวไว้บ้างอะไรบ้างแต่ว่าจริงๆจังหวะเอ่อจังหวะนรกของเด็กอะไรเงี้ยก็มีบ้างอะไรเงี้ยบางทีก็บางคนก็อาจจะมีโอกาสได้เจอบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็กก็คือเด็กอะค่ะถ้าแบบจังหวะง่วงจังหวะหิวอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็อาจจะมีเหมือนกันแต่ว่าจริงๆก็จะพยายามบอกเขาว่า เออแบบ ให้ยิ้มแย้มกับทุกคนอะไรเงี้ย
ก็เป็นส่วนน้อยใช่ไหมคะที่จะได้เห็นจังหวัดที่แบบ
งอแง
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 ไม่ค่อยเห็นกัน
เออจะอาจจะไม่ค่อยเห็นจะไม่ค่อยส่วนมากก็ส่วนมากแฟนคลับเขาก็จะน่ารักเขาก็จะรู้ว่าถ้าน้องไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้อะไรนอกจากคนที่ไม่เก็ตจริงๆอาจจะแบบว่า <laughs> ก็อาจจะยังถ่ายทั้งที่เป็นอย่างนั้นเลย
เวลาจังหวะที่น้องงอแงเอาลงยาก ดูแลยาก
เออยากไหม จริงๆก็เด็กก็มีไม่กี่เรื่องหรอกค่ะก็คือง่วงหิวใช่ก็ก็แค่นั้นแหละ
เวลามีคนรุมพี่เกลก็โอเคใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เวลามีคนมัน
เวลามีคนมารุมๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เกลก็โอเคใช่ไหม
เออส่วนมากเขาโอเคนะแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหจะแบบปล่อยให้เขาอยู่ในสถานการณ์อย่างเงี้ยแบบ เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี มีเวลาของเขาแหละ ค่ะ
ทุกวันนี้ยังไปไหนมาไหนได้แบบ
แต่ครับพอดีว่า
แบบปกติไหมฮะหรือว่าไปไหนมาไหนก็กลายเป็นจุดโฟกัสไปแล้ว
อ๋อไม่ไม่ได้ขนาดนั้นคือ ชมก็ไม่ได้เลี้ยงแบบนั้นนะก็คือพยายามใช้ชีวิตแบบปกติเออคือถ้าต้องออกก็ต้องออกอะไรเงี้ยต้องตุเลงไปด้วยกันก็ก็ตุเลงไปด้วยกันอะไรเงี้ยไม่ได้อยากให้ว่าแบบโอ๊ยแบบ โอ๊ยมันลำบากไปไหนไปอะไรเงี้ยก็คือไปเจอก็เจออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเขาไม่พร้อมก็ไม่ได้ ไม่ได้บังคับเขาว่า เหมือนเห็นแล้วล่ะว่าเขาอารมณ์ไม่ดีหรือว่าเขาไม่พร้อมเนี่ยชมก็ไม่ได้แบบว่า เอ้ยต้องยิ้มนะลูกต้องแบบอะไรเงี้ยก็คือเราก็เข้าใจเด็กไงเพราะว่าบางทีเราเป็นผู้ใหญ่เราก็มีวันที่เราไม่ไม่พร้อมเหมือนกันอะไรเงี้ยเออเพียงแต่ว่าถ้าเขาอารมณ์ดีๆอะไรเงี้ยก็ก็ ก็จะสอนให้เขาแบบ
อืม
ไหว้ยิ้มแย้มน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
แต่ภาพที่มองเห็นน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอบคนทั่วประเทศแล้วนั่นน่ะเกลอ่ะ
แต่จังจังหวะนรกก็มีค่ะไม่ใช่ไม่มีเพราะเป็นเด็กค่ะเป็นเรื่องปกติ
พี่พี่บ้างพี่พี่บ้างล่าสุดพี่อ้อนจะขอกีตาร์ไฟฟ้านะ
แล้วก็คนพี่ ว่า
ค่ะ
เออ
ก็พอดีเขาขึ้น year two แล้วก็เหมือนวิชาดนตรีอะไรเงี้ยเขาก็มีให้เลือกอะไรเงี้ยแล้วคุณพายุเขาก็ มาขอเรียนกีตาร์ไฟฟ้า อย่างเงี้ยแล้วก็คุณครูเขาก็แนะนำมาว่าเออให้ไปซื้อรุ่นนี้รุ่นนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไปซื้อให้เขาอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
อันนี้คือได้กันแล้วทั้งทั้งคู่เลยครับ
ซื้อมาแล้วเรียบร้อย
ซื้อมาแล้วเรียบร้อย
เขาเขา
ค่ะ
เขาเห็นแววเห็นแววเขาเหรอคะเรื่องกีตาร์
หรือเขาเลือกเองเพราะว่าความชอบ
หรือเขาเลือกของเขาเอง
เขาเลือกเองคือที่โรงเรียนเขาก็จะมีให้เลือกว่าอยากเรียนเรียนเล่นดนตรีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาเขาเขาก็มาขอเรียนอันนี้
ว่าพี่ rock star นะ
ก็ต้องดูกันต่อไปว่าเออเขาจะชอบนานไหมจะไปต่อไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยวัยเนี้ยมันเป็นวัยที่เขามีความสนใจหลายอย่างกีฬาเขาก็อยากจะเล่นทุกอย่างดนตรีก็อยากจะเล่นไปหมดแบบค่ะมันก็เป็นเป็นวัยที่เขากำลังแบบ เหมือนค้นหาเราก็เออปล่อยเขาไป
แม่อย่างหลายหลายคนก็แซวเรื่องแบบค่าตัวน้องจะแบบใกล้ๆคุณแม่ไหมคะ
ชายโต
อืม
อ๋อ จริงๆคุยกันได้ค่ะคุยกันได้
เออคุยกันได้
<laughs> หรือว่าหรือว่าขายเป็นงานคู่กับคุณแม่หรือว่าสามารถแยกได้
แล้วแต่จริงๆถ้าเป็นงานเขาคนเดียวก็รับค่ะก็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 ได้แต่ว่าก็ก็จะมี
อืม
<laughs> ก็จะมี ก็เด็กมันก็จะทำอะไรได้ประมาณหนึ่งแหละอืมค่ะ
แต่ก็คือค่าตัวก็พูดคุยกันได้ใช่ไหมคุณแม่
พูดคุยกันได้พูดคุยกันได้
อย่างผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ไอ้พรีเซนเตอร์ใหม่สองตัวที่เข้ามานี่เป็นเกี่ยวกับเด็กไม่ถูกหรือว่า ไม่ไม่ใช่
เดี๋ยวรอดูดีกว่าเดี๋ยวรอดูดีกว่าค่ะ
อ่า
งั้นพี่ลิซ่ามาเยี่ยมบ้านนะ
ถ่ายมีอะไรไปด้วย
ใช่ค่ะ
เออ moment
แม่
อ๋อค่ะ
โมเมนต์นั้นพี่เกลเป็นไงบ้างคะน้องเกลเป็นไงบ้าง
ดีดายังไงบ้าง
ก็ดีดารับแขกดี รับแขกดี
ไปไปหลอก ไปหลอกล่อพี่ลิซ่าอะไรบ้างคะน้องเกลอ่ะ
ก็ไม่
ไปตกไปตกอะไรได้บ้าง
เขาก็ทำแบบเป็นตัวเขาแหละเออก็เป็นตัวเขาก็
เออ ผมก็แซว
ก็ออนก็เออก็ ก็เต้นก็อะไรอย่างเงี้ย
เต้น
ตอนนี้ก็
อืม
หัวไก่ไงครับ
ดึงดึง
ใช
ดึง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 
่
แม่ตอนนี้ก็พูดแต่ภาษาเกาหลีแล้วร้องพงร้องเพลงเป็นเกาหลีหมดละลืมภาษาไทยแล้วอะเกลอะ
อ่า
ยังไงอะแม่ใครสอนอะ
<laughs> ก็พี่แหละเออส่วนมากก็เหมือนบางทีก็เขาก็จะเสพคอนเทนต์ร่วมกับพี่ชายอะไรเงี้ยเพราะ
อ่า
อืม
ฉะนั้นบางทีเขาก็จะได้อิทธิพลอะไรจากพี่อะไรเงี้ยค่ะ
ณโมเมนต์นั้นสามารถเรียกว่าลิซ่าเพื่อนเกลได้ไหมคะ
เพราะตอนนี้เพื่อนเกลเยอะละ
เพื่อนเกลเยอะมากละ
เพื่อนเกล
ได้ไหมคะนับเป็นเพื่อนเกลได้ไหม
ระดับ
เออ
จริงเรา
เกรงใจน้อง
ไม่เกลลิซ่า
เกรงใจน้องแต่ว่าก็เอาเป็นว่า เกลเขาก็จำได้เขาก็คิดถึงอะไรเงี้ย
อ่
อืม
เออเขาก็
าแสดงว่ามีพูดถึงใช่ไหมคุณแม่
พูดถึงพูดถึงค่ะ
อืม ณโมเมนต์นั้นที่พี่ลิซ่ามาเล่นที่บ้านค่ะทำอะไรกันบ้างครับพี่ชมแอบแอบถาม
เออ
เออ
แกะกล่องสุ่มแกะกล่อง
ใช่ไหม
<laughs>
สุ่มหนึ่งแหละแกะ
คุณแม่แกะกล่องสุ่ม
ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรก็
สุ่ม
ก็ ก็ดูแลน้องตามปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากก็ถามอยากทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็หาให้แล้วก็ส่วนมากก็เล่นกับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จุ่มกันอะไรเงี้ยแค่นั้นใช่
อืม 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 จุ่มกัน
น้องฟิวมีโอกาสได้เต้นท่าประจำให้เขาดูไหม
ดึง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 มีการโชว์เป็นหนึ่งสเต็ป
มี เป็นเป็นใช่
อืม
ค่ะ
ว่าเป็นโมเมนต์ดีๆนะ ที่แบบมา reunion กันแบบมาพบปะกัน
ค่ะก็ว่าไม่ได้ดียินดีต้อนรับเสมอยินดีต้อนรับน้องเสมอค่ะ
เดี๋ยวโอกาสจะโอกาสจะมาเจอกันอีกมีใช่ไหมคะระหว่างพี่ลิซ่ากับน้องเกล
อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ คิวพี่ฤทธิ์เลยค่ะ
ค่ะเกลเกลมีเพื่อนระดับโลกค่ะ
อย่าเพิ่งลืม
เกล so hot มาก
อย่าเพิ่งลืมเพื่อนที่ไทยนะแม่ นะแม่
ฉันบอกให้เธอทำใจแล้ว ฉันบอกให้เธอทำใจแล้ว